นางสาวภาดา วรกานนท์
โอเคปะ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวภาดาวรกานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร ราชเทวีพญาไทจตุจักร ท่านประธานคะ วันนี้ดิฉันอยากจะเรียนท่านประธานว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันจึงขออนุญาตใช้เวทีหารือ สอง นาทีวันนี้ อยากจะแจ้งเตือนไปยังทางรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงประชาชนประชาชนทุกคนให้ได้เริ่มตระหนักได้แล้ว ในการที่จะต้องเริ่มป้องกันตนเองนะคะ วันนี้ดิฉันอยากจะบอกว่าดิฉันเชื่อว่าที่ผ่านมารัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ดิฉันก็เชื่อเหลือเกินว่าประชาชนทุกคนก็รอการแก้ปัญหาที่สำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม สิ่งหนึ่งที่มันแน่ๆก็คือปัญหามันเกิดแล้วเป็นรูปธรรมนะคะ คือสิ่งที่เกิดเป็นความเสียหายหลักๆสอง สองเรื่องคือ หนึ่ง ความเสียหายจากปัญหาด้านสุขภาพ ตัวเลขจากสำนักงานพัฒนาระบบบริการทางการแพทย์ชี้ว่า สามหมื่นแปดพัน คนต่อปี คือตัวเลขผู้ป่วยที่เป็นโรคต่างๆที่เกิดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องที่สอง ความเสียหายด้านเศรษฐกิจ เห็นได้ชัดว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นตัวการนำมาซึ่งความเสียหายทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นค่าเสียโอกาสที่ทำธุรกิจไม่ได้ เช่น ธุรกิจการท่องเที่ยวที่ได้รับผลเสียหายอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา หรือประชาชนจะต้องจ่ายเพื่อซื้อเครื่องฟอกอากาศหน้ากากอนามัยเพื่อต้องการตนเอง ดังนั้นวันนี้ดิฉันจึงจะขออนุญาตฝากท่านประธานไปยังกระทรวงพาณิชย์ ให้เตรียมรับมือกับอุปกรณ์ต่างๆที่ประชาชนกำลังจะต้องใช้ในช่วงที่ฝุ่นกำลังมา ส่วนเรื่องที่สองก็คืออยากจะฝากไปยังกระทรวงอุตสาหกรรม อยากจะให้กระทรวงอุตสาหกรรมและรัฐบาลช่วยกันผลักดันให้เครื่องฟอกอากาศมีราคาเท่าพัดลม เพื่อที่ประชาชนและพี่น้องทุกคนจะได้มีสิทธิ์ได้รับอากาศที่สะอาดหายใจอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ต่อไป